เอ้ย
ไหว้ ขอพรแม่ย่านางรถวันนี้
วันนี้นะ
เออวันนี้ก็ไหว้ถือโอกาสวันดีปีใหม่ไหว้แม่ย่านางรถ
อ่ารถที่เรานำไปใช้งาน
อืม ใช่นี่ก็
<laughs> ในในสำนักทุกคันเลย
ว่า อืมสำนักในสำนักทุกคันเลย
ไม่ว่าจะ
อันนี้
อันนี้ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
<laughs>
รถในสำนักนี้
อันนี้
ออกแล้ว
แปด สามหกแปดหก
นี่ออกแล้ว
อันนี้ออกแล้ว ออกทั้งสองคันแล้ว
เอาคนเจ้าตัวครับ เรื่อง
อ๋อ อันนี้รถรถแอดถือโอกาสมานะครับ
ต่อเดียว
ถือโอกาสไหว้รถนะครับอันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ในสำนักอันนี้ก็ เป็นรถใช้ไว้ขนของในสำนัก อันนี้เป็นรถตั้งโชว์ไว้ที่สำนักไม่ได้ใช้งาน <laughs> อันนี้คันนี้ตั้งโชว์นะครับ อันนี้รถของอะไรของพี่
ไอของ ลูกหลาน
อ่าของลูกหลานนะครับอ่า นี่รถอ่าน้องกรไปใช้มอไซค์คันนี้น้องกร อันนี้ไว้แว้นคันนี้ไว้แว้น <laughs>
อันนี้ของอาจารย์ช่วยสวยมากเลย
อันนี้ขอขอพี่ช่วย ขอพี่ช่วยทะเบียนอะไรขอพี่ช่วย
ออกเมื่อกี้อ่ะ
พี่ช่วย ขอเมื่อกี้
กลับเหลือห้าศูนย์เหลือศูนย์ห้า
โอ้เหลือห้าศูนย์พี่ช่วยบอกว่าเหลือห้าศูนย์ นะ
เวลานันตุปัสสนะเอวังตวังวิจยาหะอุปยาทุพยมังคเลียข้าพราชิตังลาอโรตุ เลีย
แล้วก็ <coughs> ไหว้ครับไหว้รถก็จะมีมอไซค์มีอะไรที่รถที่ใช้ในสำนักนะครับทุกคันนะครับ นำมาใช้นะครับ ถือวันนี้วันดีนะครับเป็นวันที่สามนะครับวันที่สาม
สัพพะธรรมานุภาเวนันทานตุติภวันตุเตภวตุสาธุมังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะา นุภาเวนะอาโสติภวันตุเต เจะชมเจียอาสสบายตัวซีเมียนบาน
สง สงสัยจะมาสี่ห้า
นี่ นี่ที่ตามเมื่อกี้นี่ตามนี้
<laughs> อะไรนะ
นี่ที่งวดเมื่อกี้เนี่ยอัดแรงตัวนี้อัดแรงมากเลย
อัดแรงมากใช่ไหม
แล้วมาออกตัวนี้
โอ้แต่ว่าออกคันนี้
ออกคันนี้แต่เราอัดคันนู้น
คันนู้น คันนู้นอัดมากแต่ว่าออกคันนี้
คันนี้
โอ้โห อ่ะ วันนี้ก็จะมีทูบทูบเลขด้วยทูบเสียงด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นทูบเสียงกันด้วยนะครับวันนี้
เราตามไปยืนพูดได้
อ่าจุดทูบไหว้รถกันเลยนะครับ
ต้องมีตัว จี พี เอส เนอะ ต้องซื้อตัว จี พี เอส มาถ้าคุณจะช่วย
ด้วยไหว้รถตัวเองนะครับ
ให้ สมบูรณ์
ให้รัวซีบาน
ให้มันมา โรตีบานโรตีเปิด
งวดงวดนี้ว่าจะซื้อกันงวดที่แล้วก็ซื้อนะห้าศูนย์น่ะแต่มันไม่ออก
วันนี้ อันนี้ออกตัวนี้
วันนี้น่าจะออกตัวนี้
ครับออกตัวนี้ ชอบนะความชอบ
ความชอบ
ครับอันนี้ก็แนวความคิดเนาะ
อ่า
เราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกแต่
งวดที่งวดที่ผ่านมาผมก็ชอบนะผมอัดไปห้าร้อยคูณห้าร้อย
ครับ ครับ
ห้าศูนย์น่ะ
งวดที่ผ่านมาก็อัดตัวนี้เลยครับ
ห้าศูนย์ อ่า
ครับแล้วงวดนี้ก็ว่าจะอย่างนี้
อย่างนี้
ครับอาวันนี้ก็ขอให้ลูกหลานหมานหมานตลอดปี
นี่
สาธุสาธุ
เฮงสาธุสาธุ
ครับ งวดที่ผ่านมา
เป็นไงงวดที่ผ่านมาเป็นยังไง
งวดที่ผ่านมาครับ
ไม่ต้องบรรยายเขาบอกว่างวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาไม่ต้องบรรยายแค่ดูก็รู้
ไม่ต้องบรรยายเอ่อไม่ต้องบรรยาย ครับก็รถคันนี้เป็น
อ่า
เวลาไปไหนปู่ก็จะรถคันนี้
ใช้จะใช้
จะใช้คันนี้ไปให้พี่ประวัติขับ
อ่า อ่า
หรือให้พี่ช่วยขับหรือให้สารวัตรขับเป็นคันนี้ครับ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้รถคันนี้ ช่วยปกปักรักษาลูกหลาน เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงแล้วคลาดสิ่งชั่วร้ายครับ
ครับผมสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุครับ
อ่านะครับ ทุกคันไหว้หมดเหลือคันเหลือคันของแอดนะครับเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า <laughs> คันของแอดยังไม่ได้ไหว้ <laughs> ที่ทางนู้นก็ไหว้นะครับ อ่านะครับ ทุกคันก็ เหลือคันแอดนะคันแอดก็เพิ่งลงมาจากกรุงเทพนะครับ นี่พวงมาลัยตกอะ มีทุกคันมีทุกคันมีทุกคันแบบพวงมาลัยอยู่ บนหน้ารถแต่มีรถรถแอดนะพวงมาลัยตกครับ <laughs> มีคันเดียวพวงมาลัยตกข้างหน้าและแถมยังไม่ไหว้นะครับ อ้าว แถมแอดยังไม่ได้ไหว้นะเพราะว่าบัวถ่ายนะครับถ่ายถ่ายคลิปอยู่นะ มาเป็นอันดับแรกครับมาเป็น อ่า อ่านี่เป็นป้ายทะเบียนใครก็คงจำได้นะครับ อ้าว เดี๋ยวปู่เขาจะขึ้นฮาร์เลย์ก่อนโอ้โห ฟังเสียงฮาร์เลย์ก่อนดิ เดี๋ยวขอฟังใหม่ฟังเสียงใหม่ ขอฟังเสียงใหม่ มันมันมันยิงดิน <laughs> ควันขโมงอะ รถนี้ตั้งโชว์ครับไม่ได้ใช้ แอดขาไม่ถึงสักที ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเพราะว่าผมส่วนส่วนหลักแอดจะใช้รถคันนี้เพราะว่า
อืม ครับ
ประหยัดน้ำมัน
ครับ
นะครับไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะแต่ว่า
<laughs>
มันเป็นคันเล็กนะครับคันเล็กแล้วก็ไปไหนมาไหนก็สะดวกแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสิ้นเปลืองถึงค่าน้ำมันนะครับ
ครับ ครับ แต่รถคันนี้เขาก็ไม่เคยทำบาป
อ่าเขาก็ไม่ค่อยทำบาปนะครับ
อ่า ไม่ค่อยทำ
<laughs> นะครับก็ขอให้ดูแลปกปักรักษาลูกหลานทำมาหากินรวยๆรวยๆนะนะครับก็ไป
ที่เมื่อกี้ที่งวดที่ผ่านมานี่สี่ห้าแปดนี่เขาอัดเต็มที่เนาะ
สี่ห้าเป็ดนี่อัดกันเยอะมาก
แล้วก็แปดแปด
อ่ากับแปดเป็ดนี่อัดกันเยอะมาก
ครับ อัดอัดมากเลย
แต่ไม่รู้ด้วยนะลุ้นกันด้วย
งวดนี้แตกไหมพี่
อ่างวดนี้
อาจจะแตกใช่ไหม
อาจจะมาอาจจะมานะครับอาจจะมา
ครับ ครับผม
วันเนี้ยสังเกตดูพวงมาลัยทุกคันอยู่หน้ารถทุกคันแต่พวงมาลัยผมเนี่ยตกอยู่ข้างล่าง
ครับ คันนี้จะตก ครับผมครับ
นะครับมีคันเดียวนะก็เป็นจุดสังเกต
ก็ ก็มีความที่เราสังเกตดู
อ่า ใช่เป็นจุดสังเกตที่ต้องสังเกตนะครับแล้วก็
ครับผม จุดสังเกต ครับผม
ไหว้เป็นคนสุดท้ายของคันนะไหว้เป็น
ครับผม ปลอดภัยอันตรายทั้งปวง
คนอื่นก็ปักนั่นปักนี่ฮะ
ครับ
สาธุเด้อ ฟังเสียงเตรว่าเตรจะดังแค่ไหน อ่ะถึงเวลาแล้ว มาลุ้นเลข
ว่าไงเนาะ
ทูบกันว่าเลขทูบที่จุดวันนี้นะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ครับผม
นะครับมาลุ้นกัน
จะตรงนี้ก่อนเนาะครับผม
อืมนะครับเป็นเลขนี้นะครับเป็นเลขนี้ท่านผู้ชม
ครับผมครับสวัสดีครับ
เลขตัวนี้นะครับ ชัดไหม มันเหมือนจะเป็นสองอ่ะสอง
สองครับ
สองสี่หกแต่ว่าสองไม่ชัดนะ
สองสี่หก สองไม่ชัด
นะครับสองอาจจะไม่ชัดนะครับสองอาจจะไม่ชัดเหมือนสองสี่หกนะครับแต่สี่หกชัดมากครับ สี่หกชัดมากนะครับอ่ะนะครับสองสี่หกกับสี่หกชัดมากนะครับวันนี้นะครับ กับวันที่สามวันนี้เรามาไหว้กันไหว้แม่ย่านางกันที่สามนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลขที่น่าจะนำไป